ตราบาปของ Wolverine ผู้ฆ่าล้างทีม X-Men ในโครงเรื่องหนังสือการ์ตูน Old Man Logan ที่ปัจจุบันไม่ถือว่าเป็นเส้นเรื่องหลักใน Marvel Comics นั้น ว่าด้วยช่วงเวลาในอนาคตที่ Wolverine อาศัยอยู่ในโลกหลังหายนะ ซึ่งถูกปกครองโดยวายร้าย และเขาละทิ้งบทบาทฮีโร่เพื่อกลับไปใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบกับภรรยาและลูกๆ มิสเตอริโอซึ่งตอนนั้นแก่และกำลังจะตาย ได้วางแผนแก้แค้น Wolverine ที่เคยบาดหมางกันในอดีต โดยสร้างภาพลวงตาที่ทำให้ Wolverine เชื่อว่ามีเหล่าวายร้ายได้โจมตี X-Mansion ฆ่า X-Men ทั้งหมดรวมถึงภรรยาและลูกของเขาด้วย ด้วยความสิ้นหวังและความโกรธของเขา Wolverine จึงล้างแค้นจัดการหัวหน้าวายร้ายเหล่านั้นไปทีละคน จนกว่าเขาจะได้เผชิญหน้ากับมิสเตอริโอด้วยตัวเอง ก่อนที่สุดท้ายมิสเตอริโอจะเปิดเผยว่าเขาใช้พลังของเขาเพื่อสร้างภาพลวงตาและแท้จริงแล้ว Wolverine ได้ฆ่าครอบครัวและเพื่อนของเขาด้วยน้ำมือของตัวเอง และนั่นเป็นตราบาปไปชั่วชีวิตที่ทำให้เขาจมอยู่กับความโศกเศร้า และรู้สึกผิดในสิ่งที่ได้ทำลงไป เขาไม่สามารถรับมือกับการบาดเจ็บได้ และต้องปลีกตัวอยู่อย่างโดดเดี่ยวเป็นเวลาหลายปี โดยสาบานว่าจะไม่เปิดกรงเล็บอีก และไม่ใช้ความรุนแรงอีกตลอดไปวิชั่นเคยมีบทบาทในฐานะผู้นำของทีม Avengers เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1980 ไปจนถึงปี 1984 ซึ่งในช่วงเวลานั้นทีม Avengers กำลังอยู่ในสภาพที่วุ่นวาย เนื่องจากความไม่ลงรอยกันและความขัดแย้งระหว่างสมาชิก วิชั่นจึงได้รับการพิจารณาว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมในการเป็นผู้นำทีม ด้วยความปราดเปรื่องและความคิดเชิงกลยุทธ์ของเขา ในช่วงเวลานี้วิชั่นได้แสดงความสามารถในการเป็นผู้นำของเขา ด้วยการจัดการทีม Avengers ทั้งสองฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้พวกเขาทำงานร่วมกันเมื่อจำเป็น ความเป็นผู้นำของวิชั่นได้รับการยกย่องว่าเป็นจุดเด่นในประวัติศาสตร์ของตัวละครนี้ และเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถของเขาทั้งในฐานะฮีโร่และผู้นำที่ยอดเยี่ยม เพราะว่าบทบาทของเขาก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว เขามักจะมีปัญหาในการจะทำหน้าที่ผู้นำกับชีวิตส่วนตัวให้สมดุล โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของเขากับสกาเลตวิชอีกทั้งยังต้องรับมือกับความหัวร้อนของฮอกอายที่มักจะมีความเห็นขัดแย้งกัน แม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ แต่วิชั่นในฐานะผู้นำก็ถือว่าประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด เขานำทีมผ่านภารกิจสำคัญหลายอย่าง รวมถึงการต่อสู้กับอัลตอน และช่วยฟื้นฟูเหล่าอเวนเจอร์สให้กลับมาแข็งแกร่งและมั่นคงได้อีกครั้ง Black Widow vs Mystique ศึกดวลสายลับหญิง โดยทั่วไปแล้วในการเผชิญหน้าทางกายภาพโดยตรง Black Widow นั้นน่าจะได้เปรียบมากกว่า เนื่องจากเธอเป็นหนึ่งในนักศิลปะการต่อสู้ที่มีทักษะมากที่สุดในโลก และมีความเชี่ยวชาญสูงในการต่อสู้หลายรูปแบบ รวมถึงการต่อสู้แบบประชิดตัว การยิงปืน และการปฏิบัติการลับ เธอยังเป็นนักยุทธศาสตร์ที่มีทักษะและประสบการณ์ในการทำงานกับอาวุธและอุปกรณ์ที่หลากหลาย ในทางกลับกัน Mystique เป็นนักแปลงร่างที่มีทักษะสูงในการลอบเร้นและจารกรรม แม้ว่าเธอจะเป็นนักสู้ที่เก่งกาจแต่ความสามารถในการแปลงร่างของเธอก็เป็นข้อได้เปรียบหลักของเธอทำให้เธอสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ที่เธอเลือกและหลบเลี่ยงซ่อนเร้นโดยไม่มีใครตรวจจับได้ ทั้งคู่เผชิญหน้ากันในหนังสือการ์ตูนหลายเรื่อง ตัวอย่างหนึ่งที่โดดเด่นคือ Marvel Comics Presents ฉบับที่ 80 ถึง 87 ซึ่งทั้งคู่เป็นสมาชิกของทีมซูเปอร์ฮีโร่หญิงที่รู้จักกันในชื่อ Lady Liberators และพบว่าพวกเธอขัดแย้งกันเอง จนนำไปสู่การต่อสู้แบบตัวต่อตัว แม้ผลของการต่อสู้จะไม่ปรากฏให้เห็น แต่เป็นการส่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่า Black Widow มีทักษะการต่อสู้และประสบการณ์ที่เหนือชั้นกว่า การเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ไซล็อกกับประเด็น Asian Fetish ในปี 1990 ตัวละครไซล็อกได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากขณะต่อสู้กับวายร้ายสไปรัลจิตวิญญาณของเธอถูกย้ายเข้าสู่ร่างของหญิงสาวญี่ปุ่นชื่อกวาน สิ่งนี้ทำให้เกิดความขัดแย้งและตั้งคำถามเกี่ยวกับการจัดสรรวัฒนธรรม เดิมทีไซล็อกเคยมีภาพลักษณ์เป็นหญิงอังกฤษผิวขาว และมีผมสีม่วงที่โดดเด่น แต่หลังจากการสลับร่างแล้วรูปร่างหน้าตาของไซล็อกกลับเปลี่ยนไปเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นพร้อมเครื่องแต่งกายและทรงผมใหม่สีดำทว่านักวิจารณ์บางคนกลับแย้งว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เหมาะสม และขาดความเคารพต่อวัฒนธรรมค่านิยมของญี่ปุ่น ข้อกล่าวหาในกรณีของไซล็อกนั้นมาจากแนวคิดที่ว่าการแสดงภาพลักษณ์ของเธอนั้นขาดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น โดยมีพื้นฐานมาจากความคิดเหมารวมของผู้หญิงเอเชียที่มักถูกมองแบบ Asian fetish ซึ่งปรากฏอยู่ในสื่อตะวันตกมาช้านาน ที่มักจะเป็นเมียช้างเท้าหลังหรือสาวแซ่บเซ็กจัด และเป็นเพียงวัตถุทางเพศเท่านั้น ซึ่งอาจทำให้เกิดค่านิยมที่ผิดๆเกี่ยวกับผู้หญิงเอเชียได้ แม้จะมีข้อโต้แย้งมากมายเกี่ยวกับตัวละครนี้ทว่าไซล็อกก็ยังคงได้รับการพัฒนาต่อไป และยังคงเป็นตัวละครยอดนิยมในหมู่แฟนๆ Marvel Universe อยู่เสมอ Storm หนึ่งในฮีโร่หญิงผิวดำคนแรกในการ์ตูนกระแสหลัก Storm สร้างสรรค์โดยนักเขียนลินเวนและศิลปินเดฟ คักกัม โดยเธอเปิดตัวครั้งแรกใน Giant Size X-Men ฉบับที่ 1 ในปี 1975 ที่ในช่วงนั้นซีรีส์ X-Men กำลังประสบปัญหาด้านยอดขาย จึงมีการตัดสินใจเพื่อปรับปรุงทีม ด้วยการเพิ่มตัวละครใหม่ ซึ่ง Storm ก็เป็นหนึ่งในมนุษย์กลายพันธุ์หน้าใหม่ที่ถูกใส่เข้ามาในเรื่องนี้ และทำให้เธอได้รับความนิยมมากที่สุดอย่างรวดเร็ว สถานะของ Storm ในฐานะซูเปอร์ฮีโร่หญิงผิวดำที่เป็นตัวละครหลักนั้นถือว่าแปลกใหม่ในเวลานั้น เนื่องจากหนังสือการ์ตูนมักจะนำเสนอในด้านคนผิวขาวและผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ การปรากฏตัวของเธอนั้นจึงถือว่าเป็นก้าวสำคัญในแง่ของการเป็นตัวแทนและสัญลักษณ์สำคัญของความหลากหลายในประวัติศาสตร์หนังสือการ์ตูน ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา Storm ได้รับบทบาทเป็นตัวละครที่ทรงพลัง และสร้างแรงบันดาลใจมากมายจากความแข็งแกร่งเฉลียวฉลาด และคุณสมบัติความเป็นผู้นำทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบและครองใจแฟนๆจนมาถึงปัจจุบัน ชางชิ vs Taskmaster ศึกประลองปรมาจารย์นักสู้ โดยทั่วไปแล้วชางชิถือเป็นหนึ่งในผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Marvel Universe ซึ่งมีทักษะความว่องไวและความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ ในทางกลับกัน Taskmaster ก็มีความสามารถในการเลียนแบบและการเคลื่อนไหวทางกายภาพ หรือรูปแบบการต่อสู้ที่เขาสังเกตเห็นได้ในทันทีทำให้เขากลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม และรับมือได้ยากสำหรับฮีโร่ที่ใช้ทักษะการต่อสู้เป็นอย่างมาก ในการเผชิญหน้าที่โดดเด่นครั้งหนึ่งในหนังสือการ์ตูน ระหว่างโครงเรื่อง Shadowland นั้น Taskmaster ได้รับการว่าจ้างจากองค์กรชั่วร้ายที่รู้จักกันในชื่อ The Hand เพื่อจับชางชิ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างโหดเหี้ยมและดุเดือด โดยในช่วงแรก Taskmaster นั้นดูเหมือนจะได้เปรียบกว่า จากความสามารถในการเลียนแบบสไตล์การต่อสู้ของชางชิได้ แต่อย่างไรก็ตามชางชิก็ปรับเทคนิคของเขา และสามารถเอาชนะ Taskmaster ได้ในที่สุด นอกจากนี้เขายังมีการควบคุมพลังชี่ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นพลังงานที่ไหลผ่านร่างกายที่ใช้เพื่อเพิ่มความสามารถทางกายภาพของตัวเอง รวมทั้งการโจมตีด้วยพลังงานที่รุนแรงได้ Lord Star-Lord ตัวตนชั่วร้ายที่บิดเบี้ยวของปีเตอร์คริลบทบาทวายร้ายที่เป็นเหมือนขั้วตรงข้ามของ Star-Lord ซึ่งมีตัวตนอยู่ใน Cancerverse จักรวาลที่ความตายไม่มีอยู่จริง และสิ่งมีชีวิตคงอยู่ในรูปแบบที่แปลกประหลาด ในจักรวาลนี้ Star-Lord คือผู้พิชิตที่โหดเหี้ยม ซึ่งเป็นผู้นำกองเรือรบเพื่อพิชิตโลกอื่น ซึ่งภาพลักษณ์นี้แตกต่างอย่างมากกับบุคลิกที่กล้าหาญและรักการผจญภัยของตัวละครนี้ เขาถูกพรรณนาว่าเป็น Star-Lord ในเวอร์ชันที่มีความมืดมนและรุนแรงกว่า พร้อมด้วยอารมณ์ขันที่บิดเบี้ยว และมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงอย่างสุดโต่ง โดยไม่คำนึงถึงชีวิตผู้บริสุทธิ์และเต็มใจทำทุกวิถีทางเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เมื่อเหล่า Guardian of the Galaxy และพันธมิตรเข้าสู่ Cancerverse เพื่อหยุดการลุกรานและต้องเผชิญหน้ากับลอร์ด Star-Lord และกองเรือรบของเขาปีเตอร์ควิลทั้งสองเวอร์ชันต่อสู้กันอย่างดุเดือด ในที่สุดเหล่าฮีโร่ก็สามารถเอาชนะเขาและทำลายจักรวาลนี้ลงได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามการ์ตูนเรื่อง Thanos Imperative ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของการ์ตูน Guardian of the Galaxy ในช่วงนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้รับความนิยมมากนัก และ Lord Star-Lord ก็เป็นตัวละครที่ปรากฏเพียงเล็กน้อยในเรื่องนี้เท่านั้น Falcon vs War Machine ศึกนักบินหุ้มเกราะ Falcon เป็นนักสู้และนักยุทธวิธีที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้ทางอากาศ เขาสวมชุดไฮเทคที่ช่วยให้เขาบินได้ และมีปีกที่ยืดหดได้ ซึ่งทำให้เขาสามารถหลบหลีกในอากาศได้อย่างรวดเร็วและว่องไว นอกจากนี้เขายังมีการมองเห็นและการได้ยินที่ยอดเยี่ยมจากเรดวิงอีกด้วย ทางด้าน War Machine ก็เป็นทหารและนักบินที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเช่นกัน เขาสวมชุดเกราะอันทรงพลัง ซึ่งติดอาวุธและเทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถสร้างความเสียหายต่อ Falcon และเรดวิงได้อย่างง่ายดาย หากไม่พิจารณาถึงความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด ซึ่งคาดว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันของทั้งคู่ แม้ Falcon จะรวดเร็วและว่องไวกว่าในอากาศ แต่นั่นก็แทบไม่มีผลต่อ War Machine เขามียุทโธปกรณ์มากมายที่พร้อมจะประเคนใส่ศัตรูจนกว่าเขาจะชนะ ร่างกายทั้งหมดของ War Machine ถูกปกคลุมด้วยเกราะหนาที่แข็งแกร่งทำให้มีความทนทานจนยากที่ Falcon จะสามารถสร้างความเสียหายใดๆต่อเขาได้ อย่างไรก็ตามในการต่อสู้ระหว่างทั้งสองผลลัพธ์น่าจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และองค์ประกอบอื่นๆของสถานที่ด้วยนั่นเอง สงครามองค์กรก่อการร้าย Hydra vs Ten Rings ทั้งคู่ต่างก็เป็นองค์กรที่น่าเกรงขามและอันตรายในจักรวาล Marvel Comics ซึ่งก็มีศักยภาพเฉพาะตัว Hydra เป็นองค์กรก่อการร้ายที่ดำเนินการในระดับโลก และมีอุดมการณ์ร่วมกันในการสร้างระเบียบโลกใหม่ อิทธิพลของพวกเขามันแสดงให้เห็นว่ามีเครือข่ายตัวแทน รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูง และทรัพยากรมากมาย Ten Rings เป็นองค์กรก่อการร้ายที่เก่าแก่นำโดยชายที่รู้จักกันในนามของแมนดาริน ซึ่งตั้งชื่อกลุ่มตามแหวนอันทรงพลังทั้ง 10 วงที่เขาครอบครอง พวกมันมีความพยายามที่จะแสวงหาอาวุธและเทคโนโลยีขั้นสูงอยู่เสมอ อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการค้ามนุษย์และอาชญากรรมอื่นๆมาตลอดประวัติศาสตร์ ในแง่ของอำนาจและอิทธิพล ไฮดรามักถูกพรรณนาว่าน่าเกรงขามและแพร่หลายมากกว่า โดยถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อโลก จากการที่พวกมันได้แทรกซึมเข้าไปในหน่วยงานของราชการ องค์กรต่างๆ มากมาย รวมถึงชิลในขณะที่เทนริงมักมีบทบาทก่อการร้ายที่ปฏิบัติการในตะวันออกกลางเป็นหลัก